เจนนี่วางแผนออกจากงานวงการค่ะ งานนี้สาวเจนนี่มีแผนว่าจะอำลาวงการจริงหรือไม่ เปิดบ้านที่กรุงเทพนะคะเป็นบ้านหลังใหม่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนค่ะ ที่วันนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก ต้องชื่นชมเธอจริงสำหรับคุณแม่คนสวยเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ก่อนหน้านี้ทางด้านของสามีหนุ่มอย่างยิวเอง ก็อวดคู่กันเป็นการอวดถึงโฉนดที่ดินและบ้านหลังโตหลังแรกในกรุงเทพนะคะตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวคนแรกค่ะล่าสุดเจนนี่เองพารายการตีท้ายครัวเนี่ยเปิดบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพเป็นครั้งแรกพร้อมกับทุกประเด็นดราม่าแบบไม่พักเลยเป็นเวลามากกว่า2ปีเริ่มด้วยเธอเนี่ยพาไปดูบ้านหลังใหม่แม้ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการมากแต่บริเวณรอบๆเนี่ยนะคะก็ถูกประดับไปด้วยสวยที่แบบว่าร่มรื่นมากๆค่ะเปิดใจบ้านหลังนี้ตัดสินใจเร็วมาก โดยตอนเช้ามาดูบ้านตอนเที่ยงเนี่ยตัดสินใจซื้อเลยตอนเย็นก็โอนบ้านพร้อมพรุ่งนี้ได้โฉนดที่ดินเป็นที่เรียบร้อยเนื่องจากส่วนตัวเนี่ยเป็นคนถ้าถูกใจก็ไม่เลือกเยอะเพราะว่ามันเสียการเสียงานอีกทั้งก่อนหน้าตนเองก็ดูโครงการที่จะซื้อบ้านมา3วันโครงการนี้ชอบคือห้องลูกคือชอบตรงที่ห้องลูกตัดสินใจซื้อเลยเผื่อที่แบบว่าเตรียมไว้ให้กับลูกที่จะคลอดออกมาส่วนมีข่าวว่าตอนนี้ตนเองเนี่ยซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อมีแผนจำลาวงการเจ้าตัวก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริงค่ะซึ่งการที่ตนเองมาซื้ออยู่ที่กรุงเทพก็เพื่อจะเตรียมเข้าสู่วงการอย่างเต็มตัว 100% มากกว่านั่นเองเลยค่ะ